สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พี่น้องคนจะรวยทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเนาะไม่จะเป็นทางฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์รัฐไทยก็ดีครับ พบกันในรอบของวันศุกร์ที่สองครับ ศุกร์ที่สองมิถุนายนเนาะ ศุกร์ต้นเดือนด้วยแม่ ศุกร์หรรษาแล้วศุกร์ต้นเดือนอ้าวก็ มาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันเนาะแนวทาง วันศุกร์ก็มีสี่หน่อยและลาวครับ ก่อนจะพบแนวทางเรามาสรุปแนวทางวันจันทร์ที่หนึ่งแอวันพฤหัสที่หนึ่งครับ ใครเฮงไก่ปังทั้งสี่หน่อยและไทยออมสินเนาะ เฉพาะกิจครับศูนย์ สอง ศูนย์ล่างหนึ่ง สองพิเศษครับสอง แปด สี่ล่างสาม แปด ปกติครับเก้า สอง หนึ่งล่างเจ็ด สองปิดท้าย วี พี ครับแปด ห้า ห้าล่างหก สี่ ดูดิให้ห้าให้ห้าแต่ไม่เจาะห้าห้ามาเจาะสองสอง จริงๆเนี่ยเจาะแล้วห้าห้าเนี่ยเจาะสองสองห้าห้ากลับใจลบทิ้งเนี่ยมาลงสองสองกับหนึ่งหนึ่งตายจ้า อืมโมโห <laughs> ต้องขออภัยครับวันนี้เจาะไม่มั่นเลยทั้งในตารางนอกตารางมีมาชุดเดียวคือสองศูนย์เนาะ มาที่ปกติ มาที่รอบ เฉพาะกิจสองศูนย์ตัวเดียวเลยโอ้ต้องขออภัยมากๆสายรูดก็ปังอยู่เนาะสี่มาสองมาห้ามาเนาะอ้าวก็ตามแต่ปกติหวยไม่เข้าไม่หลุดเนาะจุดนอกตารางบอกให้ไปไทยกับออมสินมันก็มาแค่เก้าศูนย์เนาะศูนย์เก้าเก้าศูนย์อยู่อ้าว รัฐไทยอ้าวมาไทยเป็นไงไทยไทย จำได้ไหมตัวนี้จำได้ไหมเจ็ดสองเน้นให้เน้นๆเลยมาเลยครับสองเจ็ดสองล่างศูนย์เก้านะครับอ้าวปังนะไทยปังแล้วนะ ออมสินบนอะไรฮะสี่ห้าหนึ่งล่างสี่ห้า ห้าหนึ่งอยู่ไหนอ้าวห้าหนึ่งอยู่นี่ สี่ห้าอยู่นี่อ้าวออมสินแตกบนล่างจ้าไทยแตกบนตรงๆเจ็ดสองอ้าวก็ขอแสดงความยินดีคนที่เฮงที่ปังเนาะปังกันน่าดูเลยเจ็ดสองดีใจนำเด้อคนได้ตังค์อ้าวตามแต่ปฏิหวยมีค่าไม่หลุด มาลุ้นกันต่อครับสำหรับแนวทางวันศุกร์ที่สองมิถุนายนเนาะแนวทางฮานอยมัดรวมสู่จอพิฆาตสีหน่อยและลาววันศุกร์นะครับ วันศุกร์มีลาวจากพี่น้องจ๋าอ้าวก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนหนึ่งที่ปังเด้อเมื่อวานนี้ทั้งไทยออมสินฮานอยเนาะ ฮานอยนั้นก็เข้าบนล่างเลยสำหรับไทยก็เน้นเจ็ดสองเน้นๆให้เลยเนาะ มีบางคนมาแซวแอด แอดเน้นให้เจ็ดให้สองปันนี้บ่ซื้อบ่ถือจักสิว่าจากไหนเนาะเพราะว่าบ่ถือตะรุตะคันหัวกับพักตำนิ่นและแอดว่าซั่นโอ้ยก็เอาคนที่ไม่ถูกก็มีอย่าไปพูดอย่างนั้นเนาะ <laughs> คนถ้าบ่มักก็บ่ซื้อเด้ครับเอออย่างแอดคือกันเนาะอย่างแอดเหมือนกันถ้าไม่ชอบก็ไม่ซื้อเหมือนกันเนาะอ้าว ก็ไม่เป็นไรคนที่เฮงที่ปังก็ยินดีนะคนยังไม่ปังก็มาลุ้นต่อวันเนี้ยทางฮานอยได้แล้วครับ เฉพาะกิจสองห้าครับพิเศษสี่หนึ่งปกติศูนย์สาม วี พี เก้าแปด อ่า เจาะเน้นให้เน้นๆแล้วนะตรงรอบไว้ก่อนแล้วค่อยสลับรอบเนาะ เด่นวันหกสี่ศูนย์หนึ่งอ่ะหกสี่ศูนย์หนึ่งอ่ะอะไรก็เป็นไปได้นะครับเจาะให้เน้นให้แล้วสามสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสายเบิ้ลวันศุกร์ยังไงก็มีเฮเมื่อวานนี้เจาะแต่ไม่ได้ให้ห้าห้าเนาะดันไปลบออกตอนแรกให้สองสองห้าไปลบ ลงใหม่เป็นสองสองหนึ่งหนึ่งตายจ้อย <laughs> วันมาชุดเดียวแขนๆเนาะสองศูนย์โอ้โหเกือบตาย มาสองทุ่มหนึ่งแปดเก้าหนึ่งศูนย์แปดห้าอ่าสาวฝั่งโค้งนะเลขไหลหนึ่งแปดเก้าเด้อ วางสี่ตัวสองชุดนะครับสี่ตัวสองชุดสามตัวสามชุดให้เบิ้ลหนึ่งหนึ่งอ้าวคนที่บอกว่าแอดพาไปแตกสี่ตัวหน่อยอ้าวจัดไปจ้าให้สองชุดแล้วเลือกเลยชุดใดชุดหนึ่งนะน่าจะปังอยู่ มีหลังสังหรณ์ว่าน่าจะปังอยู่สี่ตัว วันที่สองเนี่ยอ้าวพลาดจากไทยเมื่อวานมาวันเนี้ยลาวกับฮานอยจะปลอบใจคุณ อย่างม่วนซื่นเลยทีเดียวเนาะอ้าวขอบคุณที่ติดตามขอบคุณรับชมขอบคุณที่กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้มินกดไลค์กันเยอะๆเนาะอ้าวขอบคุณขอให้ถูกหวยรวยเงินสวัสดีครับ